ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมนเสือคือเพื่อตกปลาครับพามาซ้ำไม้เดิมครับมื้อนี้ก็มาแต่เช้าเลยบ่เช้าก็บ่เช้าไปได้แล้วครับโมงกว่าๆแล้ว <laughs> มากับคายักคือเก่าครับอืม โอเคครับลุยครับ ไม้โคตรจะสวย ปลาอยู่ใส่ เป็นที่ โอ้ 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 ไปแล้ว เสียดายมาก ให้เมื่อกี้นี้ก็วัดไม่เข้า เป็นปลาข้อแน่นอน ปลาข้อ ใส่ฮอปไว้ ปลาข้อน้อยท่านผู้ชม โอ้ย เจอแต่ใช่นี่บ่เลย <coughs> นี่ ปลาข้อของทริปนี้ โอ้ย ให้ไปใหญ่ก่อนเด้อ นี่ กัดตุนซิ่ง ปลาข้อไม้ใกล้บ้าน มีบาดแผลพร้อม ปลายังบ่ค่อยตอบสนองเหยื่อปานใดมื้อนี้ โอเค เดี๋ยวนวดเอาตัวนี้ก่อน โอ้โหหลุด โอ้โหหลุด ไปแล้ว อุตส่าห์รอตั้งนาน เห็นอาการปลาแล้ว ดันน้ำใส่ด้วย เดี๋ยวมันมีตัว อืม ปลาข้อตัวที่สอง ดันน้ำใส่ จัดการ <laughs> เออ กัดกบยาง ตุนซิ่ง อืม ของกันไอ้ลุงตรงนั่งละ ไม่ได้เอาแนวใส่มา ปลาก็เริ่มใส่งามขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ปล่อยเนาะตัวนี้ก็ได้ ครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ พอหอมปากหอมคอครับ <laughs> มา ตั้งแต่เช้าเนาะตอนจนตอนนี้ก็สิเที่ยงแล้วครึ่งมื้อแล้ว คือ พูนผมเข้าไปพู พายเข้าไปในพู ไปหาตีน้ำหลุมน้ำหยังมานะครับ ปลาบ่ตอบสนองเหยื่อเลยข้างในอยู่ พี่ ปลาเริ่มมากัดอยู่แถวนี้ ทางนอกเลย อันนี้เป็นถนนเนาะ เนี่ยปลามากัดอยู่ทางนอกคือแหน ปลามาลี่อยู่แหนนี่ครับ แต่เป็นปลาข้อน้อย เป็นปลาข้อน้อยเพราะ กัดเหยื่อก็วัดลุดวัด อิหยังสาบเหยื่อก็สาบแต่ใบลิ้วหั่นนะครับ บ่พอสิ ได้โตย้อน ก็ โอเคครับ ไม้ใกล้บ้าน เอาไว้พุ่นละมีนาเมษาพู้นครับ ปลามาเริ่มเข้าคู่จับคู่เดี๋ยวมันสิเป็นคอกเป็นหยัง มันปลามันกัดหงกัดหัง ช่วงเวลาพุ่นจังมาเลาะเบิ่งอีกครับไม้สวยครับ ปีนี้ ได้มาเช็คแล้วไม้สวยไม้สวย ครับท่านผู้ชม ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ได้นะครับเด้อทางช่องเขยภูไทตกปลาครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวกลับแล้วครับ หิวข้าวแล้ว <laughs> โอเคครับผม ขอบคุณครับ